สวัสดีค่ะ ทักทายหลังจากที่ไม่ได้มาอัปเดตนานนะคะ เนื่องจากว่าบัวในสวนโตไม่ทันที่จะได้อัปเดตเลย พอปลูกแป๊บหนึ่งก็ขายไป วันนี้ก็เลยจะพามาชมบัวผันนะคะ นี่ อันนี้เป็นตระกูลบัวผันทั้งหมดเลย บัวผันธรรมดาที่ไม่ได้ธรรมดานะ มีความสวยของเขาอยู่ในตัว เมื่อคืนนี้โดนฝนสดชื่นกันทั้งหมดเลยค่ะ ทั้งแปลงเลย นี่ นี่ สีนี้ก็สวย นี่ อันนี้จะเป็นเฉดสีม่วง โทนสีม่วงสีฟ้าอะไรประมาณนี้ ม่วงเข้มนะคะ นี่ อันนี้มีม่วงขาวด้วย เดี๋ยวไปฝั่งนู้นกัน บัวผันนี่ปลูกง่ายนะคะ ปลูกง่ายให้ดอกทั้งปีเลย ที่เห็นดอกเล็กๆอย่างเงี้ย เพราะว่าปลูกในกระถางเล็กเนาะ ถ้าเกิดว่าเราเอาไปปลูกต่อที่บ้านเราอะใส่อ่างใหญ่ๆ เขาก็จะดอกโต คือเขาจะโตตามภาชนะปลูกอะค่ะ สามารถ เอ่อ ดอกโตดอกใหญ่ได้กว่านี้ประมาณ สามถึงสี่ เท่าเลย อันนี้ก็ม่วง สวย เป็นอีกทรงหนึ่ง ตัวนี้เป็นชมพู ขาว วันนี้ไม่มีแดดเลย สดชื่นมากๆ น้องบัวก็สดชื่นกัน นี่ก็ชมพูเหมือนกันยังไม่ยอมบานเลยค่ะ ว่าแดดไม่มี อันนี้ขาว นี่ชื่อขาวมงคล อืม นู่นทางนู้นก็สวย นี่ก็ม่วงอีกแล้วค่ะ ม่วงอีกแล้ว เดี๋ยวจะพยายามเดินดูสีชมพู อันนี้ก็ชมพู นางกำลังจะ จะเริ่มบาน ชมพูม่วงนี่จะเยอะ ต่อมาก็จะมีขาวบ้างที่สีที่ทำยากมากก็คือเหลือง นี่ก็เหลืองนะคะ เหลืองแบบสองสีมีม่วงติดตรงนี้ด้วย เป็นแฟนซี ม่วงกับชมพูนี่จะแบบว่า เจ็ดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยมั้ง อันนี้นี่ อ่า นี่เป็นแปลงบัวที่คือปลูกไว้อย่างเงี้ย ใน ในภาชนะ สิบสอง นิ้ว กระถาง สิบสอง นิ้วเนี่ย เพื่อที่จะให้แม่ค้าร้านต้นไม้เข้ามา ยกไปขายตั้งขายต่อได้นะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราไปปลูกที่บ้านเราแล้วก็ เราควรเปลี่ยน อันนี้สวย เปลี่ยนใส่ภาชนะใหญ่เนาะใส่อ่างใหญ่เอาดินใส่แล้วก็เอาบัวลงเขาก็จะแบบว่าใหญ่ได้กว่านี้เยอะๆเลย แล้วบัวเขาชอบแดดนะคะ ใครจะปลูกบัวต้องมีอ่า พื้นที่ ที่สามารถแบบว่าให้ให้บัวโดนแดดได้ตั้งแต่เช้าค่ะ เช้าตรู่เลยพอแดดออกช่วงเจ็ดโมงอ่ะ จนถึงอย่างน้อยบ่ายสองหรือว่าทั้งวันเลยก็ได้ ทั้งวันนี้ก็จะดีมากเลย แต่ถ้าไม่ได้จริงๆก็ ถึงบ่ายสองก็จะงามตลอดค่ะ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นแดดช่วงบ่ายนะ คือเที่ยงบ่ายแล้วอะบ่ายถึงสี่โมงอะไรอย่างเงี้ยก็จะก็จะไม่ค่อยสวยนะคะ เพราะว่าแดดที่เขาต้องการคือช่วงแดดเช้า ตั้งแต่เช้าจนถึงบ่ายหรือเย็น ไม่ใช่แดดบ่ายแบบร้อนๆเนาะ อันนั้นก็จะ ดอกไม่ค่อยมี อ่า แล้วก็อ่าอันนี้เรียกนางกวักนะคะ แล้วก็อาจจะ เล็กแคะลงได้เพราะว่า ความที่แดดที่เขาต้องการมันไม่ใช่ช่วงเวลาเนาะ เดี๋ยวนะเมื่อกี้พามาดูสีชมพู นี่ นี่ นี่ก็ชมพูเป็นไงล่ะบัวผัน แต่ก็สวยนะคะ ใครสนใจอยากได้พันธุ์บัวผันก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ ที่ เฟซแทนแก้ว ที เค แทนแก้ว หรือว่าเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หก ศูนย์ สี่ ห้า สี่ หก สอง สอง ค่ะ เป็นเบอร์ของ อ่าเจ้าของสวนเองเบอร์ของแก้วเองนะคะ หรือว่าต้องการคำแนะนำในการปลูกเลี้ยงก็ทักมาได้เลย ถ้าเกิดว่าตอบถามใน YouTube แล้วตอบช้าสามารถที่จะโทรมาได้เลยนะคะ โอเค วันนี้ก็แค่นี้ค่ะ แวะมาทักทาย เดี๋ยวถ้ามีโอกาสมีเวลาก็จะทำคลิปการดูแล บัวในช่วงเวลาต่างๆ ฤดูต่างๆ มาให้ชมกันเนาะ วันนี้แค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ